นักศึกษาชั่วโมงนี้นะครับ <coughs> มันมีพัดลมมาอีกตัวหนึ่งนะครับนะ เป็นพัดลมอุตสาหกรรมเนาะ นะก็คือยี่ห้อวิกเตอร์นะใบพัดจะประมาณสิบแปดนิ้วมั้งเนี่ย อ่านี่นะฮะ สาม นะ อาการเสียมันก็คือ มันไม่มีแรง นะ มอเตอร์มันทำงานนะแต่มันไม่มีแรง ไม่รู้เป็นอะไร เป็นตัวกระจุหรือเปล่าหรือจะเป็น บูท บูทไม่ดี เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กลองดูนะ อ่าเสียบปลั๊กลองกดสวิตช์ดิ เนี่ย อะไรนะ ไม่มีแรงอ่ะ มอเตอร์ทำงานอยู่แล้วเนี่ย อ่านะครับตอนนี้ถ้ากูใช้นะตั้ง อาร์ สิบโอห์มเนาะ วัดปลายสายเลยนะครับเดี๋ยวจะมากดสวิตช์นี่นะครับ สวิตช์เบอร์ที่หนึ่งปุ๊บดูค่าของฐาน นี่นะฮะ ข้อที่สอง ที่สาม นะมันทำงานอยู่นะครับแต่ละมันไม่มีแรงหมุนอ่ะ อ่ามีไม่มีแรงหมุน เดี๋ยวมาดูตัวกระจุสิ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง กดเบอร์หนึ่งดูสิ ไม่มีแรง สามก็ไม่ค่อยสวิตช์ก็ไม่ค่อยดีเบอร์สามอะ เนี่ยแค่นี้เอง สวิตช์เบอร์สามก็ไม่ค่อยดีเนาะ แรงเอื่อยเลย สวิตช์ก็ไม่ค่อยดีเนี่ย อ่ะเรามาลองดูนะครับนะ หยอดน้ำมันแล้วก็เดี๋ยว ดูตัวกระจุซิว่าขอบตัวเป็นแบบไหน ขอบประจุมันเสียหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า อ่านะครับได้แกะฝาหลังออกมาแล้วนะครับตัวเก็บประจุก็เปลี่ยนมาแล้วเนี่ยอ่ารู้สึกจะตอบ เปลี่ยนมาแล้ว อ่า เดี๋ยวดูนะฮะดูพูดดูอะไรก็ยังหมุนคล่องอยู่เนาะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวเก็บประจุดูดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดที่อื่นทีหลัง นะครับนักศึกษานะครูก็ได้ถอดตัวเก็บประจุแล้วเนาะ อ่าถอดตัวประจุแล้ว อ่าค่าเดิมมันสามไมโครฟาราดใช่ไหม นี่นะครับค่าเดิมมัน ทีนี้ มันสามไมโครมีคนใส่สองไมโครฟาราดเดียวแล้วกัน อ่าอันนี้เดี๋ยวก็จะใช้มิเตอร์ดิจิตอลมิเตอร์วัดนะครับ อ่าแล้วก็ตั้งนะฮะตั้งวัดค่าตัวเก็บประจุเนาะ ไฟหน่อย อ่าตอนนี้นะฮะตั้งไว้ นี่สามไมโครใช่ป่ะ อ่าแล้วเราคีบเลยนะครับเอาตัวตัวนี้ก่อนดีกว่า อ่าตัวนี้ก่อนนะครับสองไมโครฟาราด อ่าแล้วก็คีบเลยอ่าขั้วไหนก็ได้นะครับ อ่าคีบเลยขั้วไหนก็ได้ ปึ๊บวัดออกมาเลย ได้สองไมโครฟาราด ประมาณสองไมโครฟาราดนะฮะตัวนี้ ทางนี้นะฮะ สองไมโคร อ่าเรามาวัดข้อนี้บ้าง ตัวนี้สามไมโครใช่ป่ะ ตัวเมื่อกี้ตัวที่ถอดมาจากเครื่องเมื่อกี้ อ่านี่ ขาหายไปเลยหมดเลย อ่าหายเลย นี่นะฮะไม่มีอะไรเลยเนี่ย สามไมโคร เหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟาราดเอง อ่า ซีมันเสื่อม อ่าตัวนี้ อ่าสองไมโคร สองไมโครนี้ เดี๋ยวเรามาใส่แทน สองไมโครใส่ดูสิ สองไมโครฟาราด นี่นะฮะสองไมโครฟาราด เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้นะฮะใส่ไป อ่า ใส่ใส่ตัวนี้ไป ค่าเดิมกูก็ว่าน่าจะแบบมันไม่น่าถึงสามไมโครนะตัวเนี้ยประมาณเก่งก็ประมาณ สองจุดห้า นะ สามไมโครมันแรงไปหน่อยเนาะ อ่าตัวนี้เสียนะครับ ตัวนี้จะใส่ตัวนี้นะครับใส่ตัวนี้แทนเข้าไป เดี๋ยวมาลองเปิดดูซิ อ่าตัวนี้นะครับกูก็ใส่ตัวก็ไปจุดไปแล้วนะครับ เปลี่ยนค่าจากสามไมโครนะครับเป็นสองไมโคร อ่าจริงๆแล้วกูไม่ว่าไม่น่าไม่ถึงสามไมโครหรอกนะครับประมาณไม่เกิน สองจุดห้า อ่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเนาะ ตัวนี้ก็ตกแตกตกแตกกันเนี่ย อืม ลองดู อ๋อใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ อ่า ทดสอบ สวิตช์ก็ไม่ค่อยดี เนี่ยโอ้โหสองไมโครฟาราดก็แรงอย่างนี้แล้วเนี่ย สามไมโครแรงกว่านี้อีก อ่าก็สรุปแล้วตัวนี้ก็เป็นละตัวเก็บประจุอย่างเดียวนะครับไม่มีไม่มีแรงหมุน อ่ามันเหมือนเปลี่ยนมอเตอร์มาหรือเปล่าล่ะเนี่ย เนี่ยเหมือนเปลี่ยนมอเตอร์มานะเนี่ยดูเนี่ยมันมันมันหลุดอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจ สรุปแล้วตัวนี้ก็คือแล้วเป็นตัวเก็บประจุอ่า เสื่อมเฉยๆ อ่าจาก สามไมโครนะครับเปลี่ยนเป็นสอง ไมโครฟาราด ก็โอเคละ อ่าเดี๋ยวก็ต้องใช้สเปรย์ฉีดพวก พวกบูทพวกอะไรหน่อยนะนะครับ อ่านะครับเรามาดูกลไกที่มันกดยากๆหน่อยนะครับคือเบอร์สองเบอร์สามมันไม่ค่อยทำงานเนี่ย อ่าก็คือ มันมีสปริงอะไรอยู่นะครับมีสปริงแล้วก็มีกลไกอยู่ อ่าทีนี้ครูก็ได้ฉีดสเปรย์นะครับสเปรย์สีสเปรย์หล่อลื่นเนี่ยฉีดตามพวกนี้ไป อ่า นะครับนักศึกษาพัดลมตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับคือ ที่มันหมุนช้าเออมันไม่หมุนนะไม่มีแรงหมุนนะก็คือสรุปแล้วก็เป็นตัวเก็บประจุ อ่าแล้วก็นะก็ได้เปลี่ยนตัวเก็บประจุแล้วเปลี่ยนเป็นสองไมโครฟาราดแล้วก็ สวิตช์มันกดบ้างกด กดลงบ้างไม่ลงบ้างเกียร์สองเกียร์สามนะครับก็คือกลไกมันไม่ค่อยดีแล้วล่ะ แต่ก็ทำความสะอาดไว้นะครับคือกลไกบางทีเป็น มันใช้ไปนานๆมันเป็นเหล็กใช่ไหมครับบางทีมันฝืดแล้วกูก็ได้นะใช้สเปรย์ฉีดไปแล้วแต่ก็คือมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรอ่าทางนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่เลย ทีนี้ก็ยังพอใช้ได้อ่ะเรามาลองดูซิ อ่านี่เบอร์หนึ่งนะครับ อ่า เบอร์สอง กดมั่งกดลงมั่งไม่ลงมั่ง เบอร์สาม อ่าก็นะพอใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ เบอร์สามใช้ได้นะ เบอร์สอง อ่านะครับ ก็เป็นตัวตัวเดียวนะฮะนักศึกษาวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับการซ่อมพัดลมนะครับนักศึกษาก็ได้ความรู้มากน้อย แล้วก็ไปประยุกต์ใช้งานเอาก็แล้วกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับผมครับ